สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่พรพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ สวนกล้วยสุพรรณบุรีสวนกล้วยสุพรรณบุรีตอนนี้นะคะวันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ทุกคนที่สวนกล้วยสุพรรณบุรีเนี่ยเขามีงานเอ้ยเขามีงานอะไรล่ะเขาจะมีการขายบอนสีเป็นตลาดบอนสีนะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่สว่างมาเลยนะคะจนกระทั่งเย็นๆนั่นแหละหรือจนกระทั่งแบบของเขาหมดเขาก็กลับบ้านนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูบอนสีสวยๆนะคะที่สวนกล้วยสุพรรณบุรีนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนมากันได้เลยนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็จะมีซอยเดียวนี่แหละนะคะก็คือจะอยู่ตรงกันข้ามนะนี่นี่ สวนกล้วยไปทางนี้เนี่ยถ้าเข้าชมสวนกล้วยจะไปทางนี้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ทางบอนสีก็ ทุกคนก็ตรงกันข้ามนี่เลยนะตรงกันข้ามไปเดี๋ยวเราพาไปเดินนะชมบอนสวยๆกันนะคะนอกจากบอนแล้วนะก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะทุกคนนี่นี่ สวยไหมสวยไหมนี่ห้าสิบบาทค่ะตัวละห้าสิบบาทนะมีชายชนด้วย นะมีชื่อเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเออนี่ร้านแรกนะร้านแรกนะ เดี๋ยวตรงกันข้ามก็มีเนี่ยเนี่ย ตลอดซอยไปนี่เลยทุกคนนี่ นะหรือใครที่ มีเยอะๆอยากจะมา วางจำหน่ายบ้างนะคะก็ก็มาได้เลยนะทุกคนวันอาทิตย์นะคะ
ดูก่อนได้นะคะ
เปิดขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เขามากันตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วอะ
อ๋อแล้วแล้วเวลาเก็บล่ะคะ
เก็บก็เดี๋ยวสักประมาณบ่ายโมง
อ๋อก็เริ่มเก็บแล้วใช่ไหมอ๋อประมาณ
เพราะว่าพอคนน้อยเราก็ค่อยๆทยอยเก็บ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้แต่เช้านี่ขายแต่เช้าเนอะอืม โอ้อันนั้นสวย อันนั้นอะไรอะคะกระถางนั้นอะ
อันนี้หญิงมนค่ะ
หญิงมนอ๋อ
ผ่าแผงมาจากชายชน
อ๋อผ่าแผงมาจากชายชนเท่าไหร่อะคะ
อ่า ถ้าอันนี้เปิดอยู่พันห้าค่ะ
อืม
แต่ถ้าอย่างกระถางเล็กอันนี้ก็ห้าร้อย
อ๋ออ๋ออันนี้ผ่าแผงมาจากชายชนเป็นหญิงมน
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ด้านล่างก็ยี่สิบได้เลยค่ะ
อืม
เป็นสายพันธุ์ใหม่เลยนะเนี่ย
อ๋อ เออเออเอออันนี้สวยอันนี้สวยเดี๋ยวขอถ่ายรูป
ค่ะ
อืมนี่
ได้ อันนี้เขาจะเป็นใบแดงป้ายเขียว แล้วก็ก้านแดง แล้วก็มีสะพาย
อืมเออสวย ก้านแดงด้วยนะคะก้านแดงด้วย
ค่ะ โคนเตี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าห้าสิบบาททุกคนนี้ห้าสิบบาท อืมนี่ สวยๆทั้งนั้น สวยๆสวย
เหนือดวงครับผม
ๆเหนือดวง อืม
หลังรถค่ะ
อ่าสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ย เป็นเบบีก็มีนะเบบีสวยๆเออสวยอันนี้สวย อันนี้อะไรอะคะ
เอ่ออะไร princess สักอย่างเนี่ย
อ๋อ
เป็นไม้ทรงประกวด
อ๋อ
ไหนสีขาวนั่นเหรอ
นู่นน่ะแดงๆนั่นน่ะ
อ๋ออันนู้นน่ะเหรอ
อืม อะไร princess นั่น
กระถางเท่าไหร่
คะ
อันเนี้ย
กระถางละร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
อ๋อ
สวยสวยมาก ใบเขาจะดก
สวย
กลัวตามเขาไม่ทันไง
กล้วยไม้ก็มีนะคะทุกคนถ้าใครชอบกล้วยไม้ก็มีมาบ้างประปรายนะ อ่ากล้วยไม้ก็สวยๆก็มีนะทุกคนมีแคคตัสด้วยนะคะมีแคคตัสด้วย ไม่ใช่มีแต่บอนนะแคคตัสก็มีนะคะ
อืมยี่สิบบาทต้นเบ้อเร่อเลย
ใช่จ้ะ ถ้ายกขาถาดละสองร้อย
อืม
สองต้น
อย่างนี้ถูกกว่าในเน็ตดิ
ถูกค่ะ
อืม
อืม
ยกส่วนมาเอง
อ๋ออย่างนี้แจ๋วเลย
ใช่
ผัดใหม่ๆเลย
เดิน เดินมาสุดซอยก็มีกระถางด้วยนะคะทุกคน มีกระถางมีอุปกรณ์ อ่ะมีแผะมีป้ายด้วยนะคะ มีป้ายมีถาดรองนะคะ อ่า
สงสัยก็ดูป้ายเลย
อืม เราจะเป็นกระถางก็ได้นะคะกระถาง อืมนี่ค่ะ เปิดท้ายรถมาอย่างนี้เลยนะ นี่ทุกคน แถวละแถวเก้าสิบไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ร้อยหนึ่งนะ
ไซส์ใหญ่หกนิ้วค่ะร้อยหนึ่งถ้าเป็นแปดนิ้วร้อยห้าสิบห้าสิบ
อ่าแปดนิ้วร้อยห้าสิบนะคะ
ยี่ยี่ห้าใบร้อยสามสิบ
อ่า
ไม่เอาเอาแค่นี้
อ่ากระถางก็มีนะคะทุกคน
มันก็ร้อยหนึ่งมันก็ห้าร้อยยี่สิบ
ราคาไม่แพงด้วย
ร้อยใบ
ร้อยห้าสิบกับร้อยหนึ่งสอง
เออราคาไม่แพงราคาไม่แพง
จากสองร้อยห้าสิบค่ะสแกน
สีขาวก็มี
แต่มันก็ถูกกว่านู่นเยอะ
อืม
ถูกกว่า
ส่วนใหญ่หนูขายราคาสูงก็ราคาไม่
ต้นนี้สวยโตขึ้นโคตรสวย
พูดถึงมันเหมือนในนี่เลยรู้ป่ะเหมือนต้นไม้ใบหนูอะ
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ม่วงมหาการครับ
โอ้ต้นละเท่าไหร่คะ
อันนี้ม่วงมหาการอยู่ที่เจ็ดสิบครับ
กระดูกสวย
ต้นนี้สวยโตขึ้นโคตรสวย ทองรัตนโชติ
ทุกคนแก้ข่าวอยู่แค่ประมาณบ่ายๆนะคะบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองโมงเขาเริ่มเก็บแล้วนะคะเพราะว่าคนเริ่มน้อยนะคนเริ่มน้อยเขาก็เริ่มเก็บแล้ว
อันนี้อะไร
อ่า
อันนี้
อันนี้ดารานพรัตน์ค่ะร้อยหนึ่งค่ะ
อ่าตั้งแต่เช้านะคะแม่ค้าก็มาประมาณตีที่ตีห้าอะไรเงี้ยแม่ค้ามากันแล้วก็เริ่มขายพอสว่างเริ่มขายเสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายๆโมงก็เริ่มเก็บนะคะอยู่ไม่ถึงเย็นนะถ้าเกิดใครจะมาให้มาช่วงเช้านะคะก่อนเที่ยงมาก่อนเที่ยงเลยดีกว่าแน่นอนชัวร์นะคะ อืม ตอนนี้ประมาณกี่โมงเนาะ สิบเอ็ดโมงครึ่งคนก็เริ่มน้อยแล้วนะทุกคน สิบเอ็ดโมงครึ่งคนเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะว่าแม่ค้าเขาบอกประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงเขาเก็บแหละ อืม ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ สวยๆทั้งนั้น อืม นี่สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ราคายังไงต้องมาสอบถามเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีหลายร้านมากนะคะ ก็ราคาหลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีนะทุกคน นี่ทุกคนได้มาเรียบร้อยแล้ว เล่นละลายซับไปในกระเป๋าหลายตังค์ใช่ไหมทุกคน
งบหมด
งบหมดแล้วรีบกลับบ้าน
รีบกลับรีบกลับ
รีบกลับบ้านโอเค ถ้าเกิดใครยังไงแล้วมาที่สวนกล้วยนะ วันอาทิตย์นะ ก็เริ่มตั้งแต่สว่างเลยนะคะแม่ค้าเขาขายตั้งแต่สว่างแหละนะ แล้วก็เอ่อประมาณบ่ายๆเนี่ยแต่ตอนตอนนี้มันประมาณห้าโมงครึ่งจะเที่ยงเนี่ยคนเริ่มน้อยแล้วทุกคนถ้ายังไงก็มาช่วงเช้ามาเช้าๆก็ดีนะโอเคค่ะ เออมันไม่ร้อนด้วยประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าใครถูกใจหรืออยากเป็นกำลังใจให้เราก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เจอกันกับป้าพรคลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ